สวัสดีครับวันนี้อยู่พี่ Na Tee นะครับอยู่กับ FIFA Online สี่ นะครับ นะครับวันนี้ก็จะมาเสริมทัพนะครับ ก็ใช้ประมาณสัก สองร้อยล้านนะฮะ สองร้อยล้านในการเสริมทัพ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเอาตัวไหนนะฮะก็เล็งไว้แล้วนะครับตอนนี้ราคามันตกลงมาเยอะมากนะครับ ว่าจะซื้อนะฮะสองตัว เดี๋ยวจะซื้อตัวแรกก่อนตั้งซื้อไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าราคามันต่ำนะใครก็จะขาย นี่ครับกับ RONALDO R ไนน์ นะฮะ นี่ครับ เห็นคนก็ขายเยอะนะฮะว่าจะตั้งต่ำไว้ หนึ่งเจ็ดหกก็น่าจะดีหนึ่งเจ็ดหก ต่ำสุด ไปจะตั้งสูงเขาหน่อยหนึ่ง ไปครับ ปั๊บนี่ ตั้งหนึ่งเจ็ดหกไปฮะ น่าจะออกอยู่มั้ง แล้วก็เดี๋ยวจะมาซื้อโรนัลดินโญ่ด้วยนะฮะ นะครับจะทำการเสริมทัพนะฮะเพิ่มความแข็งแกร่งของทีม เพราะว่ากองหน้ากองหน้ากากนะฮะ ก็จะเอา อาร์ ไนน์ มาแทนเลวานปีนี้ก่อนแล้วก็โรนัลดินโญ่มาเล่นปีกก่อนนะฮะแล้วก็จะมาเสริมเนย์มาร์กับ เดมเบเล่นะฮะฟูบาร์เซโลนานะครับทุกคน ตัดมาได้ อาร์ ไนน์ แทงขึ้นบนก่อน
เนย์มาร์
ขึ้นบนไม่ไม่ได้ ไปครับเมสซี่ว่าไง
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
เมสซี่ยิงโอ้โหเมสซี่สวยงาม อาร์ ไนน์ ส่งให้เมสซี่ จะรีวิว อาร์ ไนน์ ไปส่งเป้งเอ้ยเดี๋ยวเมสซี่ฟอร์มดี สวยลูกนี้สวย นึกว่าออก
นี้ครับเขาสามารถจับแล้วก็
คมจริงๆนะเมสซี่
บอลเข้าไป ตาข่ายได้ครับ
นี่ก็เสร็จ ไปคูตินโญ่โอ้โห เห็นคูตินโญ่เฉย
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอ้โหอานาย อานายแยกมาเฮ้ย
ตอนนี้บอลอยู่ที่คิงสเลย์โกมัน
ผมเล่นอานายไปหน่อยแล้วฮะทุกคนมีลูกยิงสวยๆได้แต่ผมไม่ได้อัด
คูตินโญ่
คูตินโญ่ไป
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
เห็นอานายโอ้โห โอ้โหหลุดมาอานายได้ไงเนี่ย
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
นึกก็ไม่นึกก็ไม่ได้นะลูกนี้อานาย คุณนิโยเปิดสวยมากมันหลุดไปได้ไงวะลูกนี้ผมนึกก็ไม่ได้แล้วฮะ จะจ่องอย่างนี้ก็เสร็จอานายเลยดิ จมูกวายอยู่
เครสโป
ได้อยู่ได้อยู่ ฟอร์มตกแต่ยิงได้นี่ก็ถือว่าดีแล้ว
บาร์คลีย์
ได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้นี่มีโอกาสลุ้นประตูทันที ต้องชมเลยครับว่าเป็นการเข้าสกัดที่ยอดเยี่ยมนะครับ
จะพลิกสักหน่อย รู้อีก ลองเอานายหม่งไหมอานายอยู่ไหน
ได้เป๊ะเลยครับไม่ว่าจะเสียลูกแต่มุมก็ตาม
อยู่นี่ ลองหมุนหน่อยอานายลองมงหน่อย เป็นยาย่าตูเล่วะ อืมเฉยเฉย
กองหลังก็ยังยกขาสกัดไว้ได้ครับ
มิสซี่ คืน
ปิเก้
คูติโย มิสซี่ มิสซี่ลองยิงโอ้โห
แล้วก็เป็นโอกาสลองส่องของเขาเลยครับ นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ
อานายมงโชว์หน่อยอานาย เขาบอกว่ามัน stat มงน้อยแต่มันมงได้นะฮะทุกคน ยิง
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้โห ลูกโคตรพุ่งถ้าฟอร์มไม่ตกนะเข้าลูกเนี้ย
ไปยังไงแล้วครับเซฟไปได้ครับ
เลโอเนลเมสซี่
เนี่ยมา
บอลกลับไปที่เลโอเนลเมสซี่
แทงคืนให้นะมาไม่ได้
เนย์มาร์
อานายสวยอานายไปแล้วครับ ว่าไงลูกนี้เปิดไปลูกนี้
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมอง
คู
เอาละครับ
คูตินโญ่โอ้โห อานายเปิดแม่นจังล่ะ
ตรงนี้ก่อนครับ
พักบอลแบบใจเย็นมาก เต็มข้อครับ หมดสิทธิ์
งานที่ลำบากยากเย็นสำหรับ
มาครับ สำหรับอานาย
ลูกของเขาแล้วครับ
แทงคืนให้เนมา เนมาหา
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
หาคน โอ้โห คูตินโญ่อีกแล้วครับอะไรเนี่ย
คูตินโญ่ทำได้ครับ
จะมาฟอร์มอานายไปคูตินโญ่ล่ะ โอ้โห จะรีวิว อาร์ ไนน์ นะครับเนี่ย
แต่ทุกคนนะครับ
อืมอ่ะ ยังได้อุ้ย ไปมิสซี่โอ้โหมิสซี่ โอ้โหแข็งปากใครวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเขาเสียบอลไปแล้วครับ มี
โอ้โหเรียบร้อยครับอานายยิงอีกแล้วครับเอ้ย
ไป ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ยิงแล้วอานายยิงแล้ว สำหรับแมตช์นี้ครับ แอสซิสต์หนึ่งลูกยิงหนึ่งลูกครับ ลูกตุนโยเล่นดีมาก อานายโอ้โหสวยว่ะ โอ้โหพลิกไม่ได้
โรนัลด์ คูมาน
ไปครับ
คูตินโญ่
ไปครับ คูตินโญ่ เปิดให้เนโอ้โหอานายโอ้โหนิดเดียวอานายโอ้โห แบบยิงอีกลูกแล้ว อานายหม่งนี่อานาย อานายชงจัดๆเลยนะปั้นโคตรๆเลย โอ้โหไม่ได้โอ้โหตุนโญ่ต้องแฮตทริกแน่เลยดูทรงแล้ว
เฉียบขาดนะครับไม่รู้ทำยังไงออกไปแล้วต้องใช้วิธีชกบอลออกไปครับ
คูตินโญ่โอ้โห
เป็น
อานายโอ้โห
ลูกนี้วอลเล่ลองลุกประตูเลยโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
อะไรครับเนี่ยอานายแผงฤทธิ์ว่ะ แอสซิสต์หนึ่งยิงสองลูกแล้วครับอานาย
นี่เป็นประตูที่สวยงามจริงๆ
สวยลูกนี้
ครับ
โอ้โหแทรกได้โอ้โหมีความแข็งโอ้แต่ว่า
ลูกนี
ส่งบอลไม่ดี
้เขาพยายามที่จะจ่ายต่อไปทาง
โดนเบียดด้วยแหละ
ยัง โถได้สวยเลยครับ
ทำอะไรครับ
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับในการเข้าไปแย่งบอล
ไปโอ้โห RONALDO ไปครับไปแล้วครับ
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
ไปแล้ว ไปแล้วครับโอ้โห
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ใส่ก้อยไปดีแฮตทริก
ลูกนี้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
โอ้โห โหดจริงๆเลยตัวนี้ ยิงยังไงก็เข้า โอ้โห ใส่ก้อยไปดีมันคมจริงๆเว้ย
ตอนนี้มีไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ
ไอ้หนู
ซาดิโอมาเน่ครับพยายาม
เฮ้ยปั่นโอ้โหเข้าเฉย
ซาดิโอมาเน่ทำได้ครับ
โอ้มาเน่เอาเรื่องว่ะ นั่งปั่นเข้าเลยเนี่ย
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เฮ้ย
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
โดนอีกแล้ว มันมันง่ายจัง เกมไม่จบเกมไม่จบ เพิ่งนับศพทหาร ไปบิซซี่
จะเปิดไป
บิซซี่ต้องโชว์โอ้โหบิซซี่
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
ยิงออกเฉย
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ
หักข้อเยอะไปครับ
บอลผ่านมาแล้วครับ
โอ้โห อานาย
เล่นครับจังหวะนี้ ลูกนี้เขาพุ่งปัดบอลไปโดนเสาครับ
ขึ้นโขกเฉย
เขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะ
ไม่ได้ อืม ปัดลูกนี้โอ้โห
ลูกนี้เป็นซุปเปอร์ของการเซฟเลยครับ
อานายนิดเดียว
สตีเฟน เจอราร์ด เฮนเดอร์สัน
ไปแล้วครับบุตเกตดักบอลดี
แล้วก็ จังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
ไปครับไปครับไปครับคูตินโญ่อย่าออกคูตินโญ่สวย ว่าไงคูตินโญ่ เห็นอานายไม่ได้โอ้โหนิดเดียว
มาแล้วครับเป็นโอกาสของฟิลิปเป้คูตินโญ่แล้วครับ
ไหนอานายขึ้นโขกไหมอานาย จะโขกได้ปะวะ อุ้ยโขกได้อยู่แต่แค่ไม่อืมแค่ไม่โดนบอล
เจอความกด
จะได้
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้เซฟลูกนี้สุดยอดในความจริงๆครับ
โอ้โห มิสซี่ แค่ขอลองมิสซี่หน่อยจ้า ใครวะน่ะ
สวย
โอ้โหไม่น่ารีบยิงเลย
เขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
อืม
ปิเก้
ลูกยิงลูกนี้ของเขาโหข้ามคานไปครับ
ไม่น่ารีบยิงเลยท่านผู้ชม
ดูทรงแล้วน่าจะตื่นเต้นนะครับ
แล้วได้ลุ้นประตู
อ้าวอ้าวเขาพลาดนี้ก็เสร็จดีครับ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โอ้ดราม่าจริงๆครับเกมนี้
อ้าว
สตีเฟน เจอราร์ด
พวกเขายังพยายามที่จะครองบอลกันอยู่ต่อไปครับและก็ต้องพยายามที่จะหาจังหวะและโอกาสนะครับซึ่งดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆโอ้โหเป็นลูกเซฟที่สุดยอดเลยนะครับที่เอาบอลได้ติดทีมทันทีเลย
สวย ไป
สิ่งที่สี่ชูป้ายทดเวลาแล้วนะครับทดสามนาทีครับ
ไม่ถึงนิดเดียว
ยังไม่แน่ครับยังต้องลุ้นกันต่อครับ
สตีเฟนเจอราร์ด
เอาแล้วกูโดนแน่เลยทดเวลาเนี่ย
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับผู้รักษาประตูครับยังเซฟได้ครับ
สวนก่อน โอ้โห เสมอไป
แฮร์รี่เคน
โอ้โหโดนแฮร์รี่เคน
ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ดกบอลให้แฮร์รี่เคนสวยๆเลยเว้ย
ลูกนี้ก็เป็นประตูที่สวยสดงดงามอีกครั้งครับจากผลงานที่สุดยอดเหลือเกินของ
บังทั้งสองคน ดกไปได้ ไปแล้วครับลูกนี้ เปิดลูกนี้
แม่นี่เป็นโอกาสแล้วครับจากการเปิดลูกนี้เข้ามา
โอ้โหไม่ได้มง ถ้าได้มงนะตั้งคอแล้วเมื่อกี้ ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวตามได้ตามได้
มัน
ไปครับเนย์มาร์อีกแล้ว
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้โหอยู่ดีบอลตกมาใส่เท้าเสร็จคูตินโญ่
ถือว่าคูตินโญ่ทำได้ครับ
อันนี้ อาร์ ไน ไม่โชว์ฟอร์มฮะฟอร์มไม่มาถ้าตกใส่ตีน อาร์ ไน เมื่อกี้ก็ได้อยู่มันอยู่ข้างๆกันเลยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
และนี่เป็นเกมที่สนุกอย่างแท้จริงเลยนะครับตอนนี้มาเสมอกันอีกแล้วครับ
นั่นมันคูมันป่ะอยู่ข้างๆคูตินโญ่เมื่อกี้ไม่ได้สั่งดูไม่ทัน
คนที่เล่นริมเส้นนะครับ
ขึ้นโคกไม่ได้ โอ้โหเสมอ
คูตินโญ่
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
บิซซี่
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
สวยงาม
ผู้รักษาประตูครับ
ไปครับไปครับไปครับ ไปครับ
ชานลูก้าซัมบรอตตา
ว่าไงครับ ไปครับ คูตินโญ่ว่าคูตินโญ่ คูตินโญ่
ลูกนี้
เอเปเป้โอ้โหสวยงาม
คีเลียนเอ็มบัปเป้ทำได้ครับ ได้สวยครับ มาแล้วครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
นี่ ที่จะหลอกเหรอ ไปซี่โยนไปให้คูตินโญ่คูตินโญ่วิ่งไปแล้วครับตอนนี้คูตินโญ่ฟอร์มดี
คูตินโญ่
มาเห็นเห็นโดอ้วนอยู่ เปิดให้โดอ้วนขึ้นโคกโอ้โหชน
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
อ้าวฟาว sorry sorry สวน คูตินโญ่ไป แทงโอ้โห ไปดิ ไปครับข้างบน
ลิวันโด
ไม่ได้ นักเตะไม่วิ่งเลยเฮ้ย
คาดว่าจะทดสองนาทีครับ
ไปครับคูตินโญ่โอ้โหสวย
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
เปิดลูกนี้ไป
มาแล้วและ
บิซซี่โอ้โห
เลโอเนลเมสซี่ทำได้ครับ
บิซซี่เบียดมาได้ยังไงเนี่ยครับเนี่ย เกมตึงๆครับ หายตึงแล้วเฮ้ยรีวิว RONALDO น่ะเหรอ มิซี่มันจะแผงฤทธิ์ไม่ได้นะฮะ ครับ
คูตินโญ่
บอกไงเห็นวิ่งก็ให้สิครับ กระชากไปเลย ว่าไงครับลูกนี้ ยิงมงโอ้โหเปิดโค้งจังอ่ะ
ประตูที่สวยงามเลยครับ
โอ้โหอานาย เล่นกับริวโดฮะ สวยงามลูกนี้
ครับของพวกเขาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประตูนะครับต้องบอกว่าเกมนี้พวกเขาทำงานได้อย่างโดดเด่นจริงๆครับเป็นทีมที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับและสกอร์ถึงตรงนี้ไม่น่าพลาดกับการเป็นผู้ชนะได้ครับ
โอ้โหเปิดโค้งจังอ่ะ เปิดบอลไม่ดีไม่ใช่เหรออานายอ่ะ
ไม่ใช่แค่จังหวะการ
<laughs> ว่าไง
ก็พยายามเตะยาวขึ้นไปนะครับ
ไปครับ ต่อบอลไปก่อนฮะ
ให้ตัวริมเส้นครับรออยู่แล้ว
ไปครับโอ้โหอานายลูกนี้
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
โอ้โห คิดเยอะไปหน่อยอ่ะท่านผู้ชมผมคิดอยู่ว่าจะชิปหรือว่าจะยิงยังไงไง ยิงลูกกดยิงลูกเรียกช้าไปหน่อย ปิเก้โอ้ปิเก้โดนเสียบอาจารย์ ไปสวน
เมสซี่
ไปสวน ไปสวน อานายยกให้กับคูตินโญ่คูตินโญ่ไปแล้วครับว่าไง หมุน
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
จ่ายลูกนี้ ให้เมสซี่โอ้โหไม่ได้ฮะ อานายโขกสักลูกไหมอานาย โขกสักลูกปิด
ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
ริวโดโอ้โห
ยาย่าตูเร่
ไปข้างล่าง เปิด
เอาครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว
มิสซี่ขึ้นโขกโอ้โหมิสซี่ทำไมเป็นมิสซี่ คนอยู่เยอะแยะ ไปคุณตินโยกระชากไปก่อน
คูตินโญ่
โอ้ยความตก
โอ้เป็นโอกาสและลูกนี้ยิงเลยครับและลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้โห RONALDO เฮีย คูตินโยเปิดให้ RONALDO ยิงโคตรสวยลูกนี้ไม่จงไม่จับทั้งสิ้น ไอ้เหี้ยมันโกงเกินไปเปล่าพี่น้อง
และนี่เป็นเกมที่สนุกอย่างแท้จริง
โอ้ สำหรับ RONALDO R ไนน์ นะครับผมว่าคะแนนการเล่นก็ให้ประมาณเก้าคะแนนแล้วกันครับเต็มสิบนะฮะ มีข้อเสียตรงที่ว่าอย่างแรกเลยคือตัวเล็กนะครับ อ่าตัวเล็กแล้วก็น้ำหนักอาจจะไม่ได้ น้ำหนักแบบอาจจะได้ใหญ่มากแต่ว่า ถ้าเบียดกองหลังตัวใหญ่ๆก็จะสู้ไม่ได้นะครับแต่ก็ยังแบบถูๆไถๆไปได้นะครับแบบ เขาเรียกลูกดื้อนะฮะลูกดื้อไปได้นะครับแล้วก็ ที่ไม่ให้คะแนนเต็มสิบก็จะมีเรื่องยิงไกลครับแทบจะไม่ได้เลยนะครับ หรือผมไม่ได้ลองผมก็ลองอยู่นะยิงไกลเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครอยากเล่นพวกยิงไกลในฟูบาซ่าฟูมาดริดก็ไปเล่นพวกเบนเซม่าพวกอ่า RONALDO พวก RONALDO ไอคริสเตียโน RONALDO หรือไม่ก็เลวานดอฟสกี้ก็ได้นะครับ จะดีกว่านะฮะยิงไกลนะครับแต่ถ้าใครที่เล่นสายแทงทะลุช่องแล้วก็ วิ่งแซงกองหลังแบบเร็วๆอย่างเงี้ยฮะผมก็แนะนำเป็น RONALDO R ไนน์ ก็ได้นะครับ แอล เอ็น แล้วก็จบสกอร์ในกรอบดีมากครับลูกมง โหม่งน้อยนะฮะลูกโหม่งน้อยแต่ว่าผมว่าการทำท่าโหม่งมันดีนะฮะ การแบบการตั้งคอลงโหม่งหรือการหาที่โหม่งมันดีมากนะครับ ในการที่ ในการโหม่งบอลนะครับใครมีพลังแฝงอื่นก็ใส่นะครับพวก first touch พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีกว่านะครับอันนี้ผมไม่มีเนี่ยผมใส่ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เรื่องความเร็วอะเต็มสิบนะครับความเร็วนะฮะใครที่แทงทะลุช่องวิ่งตัดกองหลังเร็วๆนะฮะ แซงกองหลังหรือใครที่ไว้แซงปีกรถ เอฟ พี นี่สบายเลยครับรถ เอฟ พี นี่ปีกรถ เอฟ พี ของในแรงนี่แซงสบายเลยครับ หลังก็อาจจะสู้ความแข็งบางตัวไม่ได้พวก ฟันไดพวกอะไรที่แข็งๆอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าวิ่งแซงแน่นอนครับ แซงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เร็วมากครับ พลังยิงยังให้ห้าครับ พลังยิงยิงไกลนี่ไม่แทบไม่ได้นะครับลูกปั่นได้อยู่ครับ ลูกปั่นปั่นได้ปั่นโค้งนะครับ ปฏิกิริยาในกรอบเขตโทษดีมากครับ หาพื้นที่ได้ดีนะครับ วิ่งตัดกองหลังได้ดีนะครับจบสกอร์ได้ดีนะฮะ ก็ลองไปใช้ใช้ก็ได้นะครับลองแนะนำแนะนำครับถือว่าดีนะครับถ้าที่ในฟูบาซ่าด้วยก็ นี่ครับ stat ร้อยยี่สิบสี่นะถือว่าดีอยู่นะครับ ลองไปเล่นดูครับทุกคน